เกี๊ยวกรอบราดหน้าครับนี่ครับแผ่นเกี๊ยวยังไม่กรอบนะครับยังไม่ทอด ขั้นตอนแรกเราก็หมักหมูก่อน อันนี้คือหมูหั่นแล้วเดี๋ยวเราจะหมักกัน หมู2 ขีดนะครับใส่ผงฟู1ช้อนชา แป้งมัน1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า2ช้อนโต๊ะ ขยำหมักไว้1ชั่วโมงครับเนื้อหมูก็จะนุ่มครับผม ช่วงรอหมูนุ่มนะครับเราก็มาทำเกี๊ยวกรอบนะครับ อันนี้แผ่นเกี๊ยวแต่ว่าเราจะเอามาห่อหมูสับอีกทีหนึ่ง หมูสับนี่เราจะเป็นหมูสับปรุงรสนะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ โขลกรวมกันให้ละเอียด ทำได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปในหมูสับนะครับ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วครับแล้วก็เอาหมูสับมาใส่ในแผ่นเกี๊ยว เสร็จแล้วเราก็พับ อย่างนี้ครับ พับเกี๊ยวเสร็จแล้วครับเราก็มาทอดกัน ทางกระทะนะครับ ทอดเลย นี่ครับสวยงามอย่างนี้ครับ เกี๊ยวกรอบทอดเสร็จแล้วครับ แล้วก็จัดใส่จานครับจัดใส่จานอย่างนี้ ต่อไปแล้วก็เริ่มผัดน้ำราดหน้ากันนะครับ กระเทียมสับครับใส่เลย ผัดพอหอมเหมือนเดิมนะครับ หอมแล้วก็ใส่คะน้านะครับผัดต่อ คะน้าสลดแล้วก็เติมน้ำครับ น้ำเดือดแล้วครับเราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้แล้วใส่ลงไปเลย ปรุงรสกันเลยนะครับเต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรม
ป่าไม่สน
ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อยครับ แป้งมันผสมน้ำนะครับคนให้ละลาย ตอนนี้ก็หมูสุกแล้วก็ใส่เลยครับมาดูใกล้ๆ ใส่แล้วก็คนเร็วๆนะครับคนเร็วๆคนเร็วๆคนจนกว่าจะเหนียวนะครับ เหนียวได้ที่แล้วครับก็ปิดไฟ พักให้เย็นนะครับแล้วก็ใส่จาน น้ำราดหน้าเย็นตัวลงแล้วนะครับพออุ่นๆแล้วก็จัดใส่จานได้เลย เสร็จแล้วโรยพริกไทยป่นครับ เกี๊ยวกรอบราดหน้า พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เกี๊ยวกรอบราดหน้าขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ น้องปามี่ก็อร่อยเหมือนเดิมครับโอ้โห เกี๊ยวไม่กรอบแล้วครับ ต้องอย่างนี้ครับถึงจะกรอบ กรอบเปล่า
ไอ้กา